ของของปางอะไรอ่ะ
แปรงสีฟัน
ที่แคะที่แคะฟัน
แปรงสีฟัน
ของฉันที่แคะฟัน
ที่แค่ฟัน
เออ
ไหนลองโยนดิโอ้ยที่แค่ฟันบ้านเธอ เอาไว้แค่ฟันควาย
ของเธอเอาเธอลองโยนดิเฮ้ยแข็งแข็งเหรอ
แปรงสีฟัน
แข็งแข็งนุ่มไม่
เออ
ไปความไม่ดังขนาดนี้
ที่ฟันไฟแก
ไหนลองเอามา เอามาเคาะกับโต๊ะสีน้ำเงินดิ
นี่
ความรู้สึกมันเหมือนมีขนคน ขนที่มา
เอ้ยแล้วเราก็บอกสัมผัสกับมองเห็นมันต่างกันนะ
เธอไอ้เธอลองคุยกับโต๊ะกับพื้นดิ
โต๊ะ โต๊ะบนพื้นนะ
อ่าถูก
เออ เอาให้
อ่า
อ่า
มันมีขนขน
อ่า เธอทันอนุญาต
เอ่อทำอะไรดีวะ
อีกคนละหนึ่งอ่ะ
ในร่องถูกับโต๊ะเนี่ยโต๊ะไม้สีน้ำตาลอะถูอะวนไปวนมา
แค่พัน
ที่แค่ฟันทำไมเสียงมันหนักแน่นฮะเสียงเหมือนจอบอะ
อ่า เธอลองแบบถูกับโต๊ะขยี้ขยี้สิอ่า
อ่าทายยัง
อ่า นี่เป็นตอบผิด
อ่า
เดียบอกว่าที่แค่ฟันใช่ปะ
เออปาคิดว่าเบียร์โกหกไหม
เออ
โกหก
เบียร์คิดว่าปางก็โกหก
เออ อ่าทายเลยคนละหนึ่ง
เบียของปางนี่เป็นไอ้แปรงซักผ้า
เออ
เออ
ของเบียร์เบียร์ก็โกหก
คิดว่าเป็นอะไร
หนักหนักขูดขูดๆ
อืม
มันคล้ายๆ เหมือนที่ขัดอะไรสักอย่างอ่ะ
เอาเร็วนึกมา ติ๊กตอกติ๊กตอก
มึงจะขัดกันทั้งคู่เลยไง
เออเออ
ติ๊กตอก
มันมีแข็งแข็งๆไอเนี่ย ที่มันไว้ขัดห้องเครื่องอ่ะ แข็งแข็งๆอ่ะ
เออ
แปรงขัดห้องเครื่อง
อ่ะยกได้ยกได้
อ่า
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกเลย
อ้าวก็เหมือนแปรงขัดจ้า
เออ
เออเนี่ยเนี่ย
แล้วคนอื่นก่อน